ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube New Smartphone Update Auto วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในโลกของเทคโนโลยีอย่าง Nokia Lumia 300 Pro Max สมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่รักความเร็ว ความแรงและความหรูหราในทุกมุมมองโนเกียได้กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งด้วยดีไซน์ที่งดงามเหนือระดับ กล้องสุดล้ำและระบบประมวลผลที่ทรงพลังเกินคาด ถือเป็นการ return ของแบรนด์ตำนานที่แฟนๆทั่วโลกรอคอย Nokia Lumia 300 Pro Max มาพร้อมดีไซน์ที่บางเฉียบเรียบหรูใช้วัสดุระดับพรีเมียมที่ให้สัมผัสเยี่ยม ผสมผสานระหว่างกระจก Gorilla Glass ด้านหน้าและด้านหลังพร้อมกรอบโลหะที่แข็งแรงเพิ่มความทนทานและความหรูหราไปพร้อมกัน หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด 2K Ultra HD ให้สีสันสดใสสมจริง และรองรับ Refresh Rate 144 Hz สำหรับประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหลทั้งการเล่นเกมและดูวิดีโอ ในส่วนของกล้อง Nokia Lumia 300 Pro Max ยกระดับการถ่ายภาพขึ้นอีกขั้นด้วยกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดสูงสุดถึง 200 MP พร้อมเซ็นเซอร์ AI Vision Pro ที่ช่วยประมวลผลภาพถ่ายให้คมชัดในทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน กล้อง Ultra Wide 50 MP กล้อง Telephoto 32 MP และกล้องมาโคร 10 MP ทำให้การถ่ายภาพทุกมุมมองเป็นเรื่องง่ายและสนุก นอกจากนี้ยังมีกล้องหน้า 64 MP สำหรับเซลฟี่สุดคมชัดพร้อมโหมด Beauty AI ที่ช่วยปรับโทนผิวให้เป็นธรรมชาติ ด้านประสิทธิภาพ Nokia Lumia 300 Pro Max ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 ตัวล่าสุดทำงานร่วมกับแรมขนาด 16 GB และรอมสูงสุดถึง 1 TB ซึ่งถือว่าเหลือเฟือสำหรับการใช้งานทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอระดับ 4K การเล่นเกมกราฟิกสูง หรือการทำงานหลายแอปพร้อมกัน นอกจากนี้ยังรองรับระบบระบายความร้อน Liquid Cool 5.0 ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมแม้ใช้งานหนักต่อเนื่อง ระบบปฏิบัติการของรุ่นนี้ใช้ Android 15 พร้อม Interface Lumia UI ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายลื่นไหล และมีฟีเจอร์พิเศษเฉพาะโนเกียเช่น Lumia Sound Boost Smart AI Screen และ Pro Battery Optimizer ที่ช่วยจัดการพลังงานให้ใช้งานได้นานถึง 48 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งแถมยังรองรับชาร์จไว 150W และชาร์จไร้สาย 80W ใช้เวลาชาร์จเพียง 18 นาทีเท่านั้น เสียงของ Nokia Lumia 300 Pro Max ก็ไม่แพ้ใครด้วยระบบลำโพงคู่สเตอริโอ Dolby Atmos ที่ให้มิติเสียงคมชัดสมจริงพร้อมเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนขั้นสูง เหมาะทั้งสำหรับการดูหนังฟังเพลงและคุยโทรศัพท์ในที่มีเสียงดัง นอกจากนี้ยังมีระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ Face ID รุ่นใหม่ที่รวดเร็วและปลอดภัยกว่าเดิม ในด้านการเชื่อมต่อ Lumia 300 Pro Max รองรับ 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 และ NFC พร้อมพอร์ต USB Type-C รุ่นล่าสุดรวมถึงรองรับ Dual SIM และ eSIM สำหรับผู้ที่ต้องการความยืดหยุ่นในการใช้งานหลายเครือข่าย แบตเตอรี่ขนาด 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เพราะนอกจากจะใช้งานได้นานแล้วยังมีโหมดประหยัดพลังงานอัจฉริยะที่ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ให้ยาวนานมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ Nokia Lumia 300 Pro Max โดดเด่นไม่เหมือนใคร คือระบบ AI อัจฉริยะที่ถูกพัฒนาให้สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้ และปรับการทำงานของเครื่องให้เหมาะสม เช่นปรับความสว่างหน้าจออัตโนมัติ ประหยัดพลังงานเมื่อไม่ใช้งาน หรือแม้แต่จัดเรียงแอปตามการใช้งานบ่อยๆ เพื่อให้เข้าถึงง่ายและสะดวก สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเล่นเกม Lumia 300 Pro Max มาพร้อมโหมด Game Boost ที่เพิ่มประสิทธิภาพกราฟิกและลดความหน่วง พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเกมจริง ๆ รองรับทุกเกมยอดนิยมอย่าง PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire และ Asphalt 9 เล่นได้เต็มประสิทธิภาพไม่มีสะดุด ในเรื่องขององค์การถ่ายวิดีโอ Nokia Lumia 300 Pro Max รองรับการถ่าย 8K พร้อมระบบกันสั่น OIS บวก EIS ที่ช่วยให้ภาพนิ่งแม้ในขณะเคลื่อนไหว และยังมีโหมด Cinematic Vision สำหรับการสร้างวิดีโอสไตล์ภาพยนตร์ เหมาะกับทั้งยูทูบเบอร์และคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ต้องการความเป็นมืออาชีพ โดยรวมแล้ว Nokia Lumia 300 Pro Max ถือเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ กล้องประสิทธิภาพและความอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสายทำงานสายถ่ายภาพหรือสายเกมนี่คือการกลับมาของโนเกียอย่างยิ่งใหญ่ที่ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดา แต่คือผลงานศิลปะทางเทคโนโลยีอย่างแท้จริง และนี่คือทั้งหมดจาก New Smartphone Update Auto หากคุณชื่นชอบสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้เพื่อไม่พลาดข่าวสารสมาร์ทโฟนใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ